สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับน้องหงที่ทะเลเช่นเคยค่ะ ย้อนไปดูการเดินทางของพวกเราก่อนที่จะมาถึงทะเลกันค่ะ ชอบเลยค่ะสั่งได้ ถอยหลังมาก่อนค่ะลูก ถอยมาเยอะๆค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะเริ่มแล้วนะคะ เอาถอยมาอีกค่ะ ถอยถอยค่ะ เริ่มแล้วนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ทางชันนิดนึงค่ะ น้องก็เลยล้มแต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เจ็บค่ะ
แล้วก็วิ่งลงกันเลยจ้า อันนี้แม่ก็เดินถอยหลังนะคะ <laughs> วันนี้เราจะไปดูนกกันค่ะ ได้ดูแน่ค่ะ ไปดูนกดูเป็ดดูหงส์กันนะคะทุกคนค่ะ ตามน้องเอลล่าไปจ้า จะให้ดูหนทางนะคะ นู่นนะคะ ชันมาก เดินลงไปแบบไวมาก บ่ายสองนะคะ เดี๋ยวฝนจะตก ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะคะ ประมาณมีเวลาสองชั่วโมงนะคะ ในการ go for tour หรือว่าออกนอกบ้าน <laughs> เก่งมาก เดินมาตั้งแต่อยู่บ้านนู่นนะคะเนี่ย น่าจะประมาณกิโลครึ่งแล้วค่ะ โอ้โห ไม่เหนื่อยเลย เดินลงไปค่ะ มันก็จะชันๆหน่อยนะคะเนี่ย เราก็เดินกันมาครึ่งทางแล้วนะคะ คุณพ่อกับน้องเอ็นล่าเขาเดินมาครึ่งทางแล้วค่ะ ไม่เหนื่อยเลยเด็กนี่ เอาเดินไวๆ น่าจะเริ่มแล้วค่ะ Vill du sitta ฮึไม่ไม่ <laughs> ไม่นั่งนะคะ Vill du sitta inneวอง ฮึโอ้แปลว่าไม่ ไหนไหน ก็เดินต่อไปค่ะ ไม่ขึ้นรถเข็นนะคะ เดินต่อไปค่ะเอาไปเลยจ้า bye bye ก่อนสิ อ่า bye bye ไปเลยจ้า
เย่เย่เย่เรามาถึงทะเลกันแล้วค่ะ ดีใจสุดๆเลยค่ะ กว่าจะมาถึงนะคะ ทั้งเดินทั้งวิ่งนะคะ โอ้โหยวิ่งจับกันแบบว่าสนุกสนานมากเลยค่ะ ตัดภาพมาที่ลูกดิฉัน พามาดูนกค่ะ แต่ดันวิ่งตามหมา
<laughs> เจอหมาค่ะ เจอหมาห้องๆไปตามหมาแล้วค่ะ วิ่งตามหมาไปแล้วจ้า
น้องเอลล่าแรงดีแรงไม่ตกเลยค่ะ โอ้โห เดินมาตั้งไกลไม่เหนื่อยนะคะ ต่อต้านนะคะ จะไปวิ่งจับหมาอย่างเดียวจ้า หลังจากที่สงบสติอารมณ์ได้ก็มายืนค่ะ ยืนนิ่งๆ ยืนนิ่งๆ ดูซิเขาทำอะไร ข้างๆ มีเด็กเขาเล่นสไลเดอร์ลงมานะคะ นี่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 วิ่งมาชวนกันไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ จะไปไหนกันคะ สองสาววิ่งไปแล้วจ้า เสื้อฟ้านั่นก็เป็นป๊าป๊าเขานะคะ นี่พ่อก็อยากจะให้ลูกเล่นทุกอย่างที่มีนะคะ ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าอันไหนที่เขาไม่ชอบเขาต่อต้านค่ะ เขาจะลงอย่างเดียว มาอีกแล้วค่ะ สาวน้อยเสื้อแดงน่ารักมาก
ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับ จะลงทะเลให้ได้น้ำแบบเย็นมาก
ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมมาจนถึงจบท้ายคลิป ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ บรรยากาศดีๆ สวยๆ ถ้าใครอยากดูรูปหงส์รูปนกแบบเต็มๆ ก็ย้อนขึ้นไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ครอบครัวเราก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ